หลับตาลงเบาๆ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ วันนี้เป็นวัน พิเศษ ที่พวกเรา ผู้ที่ตระหนักในความเป็นคนไทย ตระหนักในความเป็นพระสงฆ์นิกร ผู้มีความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าพูดจริงๆก็คงไม่ได้มีแค่นั้น ถ้าเราจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นั่นก็หมายความว่า เรามีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติด้วย สถาบันพระศาสนาด้วย เพราะ สถาบันหลักทั้งสามนี้มันจะแยกไม่ได้ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียว ถ้าเปรียบก็เหมือนกับเสาหลัก เสาหลักของบ้านของเมือง จะขาดอันใดอันหนึ่งไปไม่ได้ ชาติ คือแผ่นดินประชาชน ถ้าไม่มีแผ่นดิน ไม่มีประชาชน ไม่มีข้าราชการ ที่คอยดูแลประชาชน รักษาผืนแผ่นดินขอบเขต ของประเทศ ข้าราชการเราก็รวมตั้งแต่นู่นแหละทหารนู่นแหละ ทหารตำรวจครู หมอพยาบาล ผู้พิพากษาอัยการ กำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอผู้ว่า ก็รวมรวมกันทั้งหมด จะมีเพียงแค่นั้น มีผู้คนมีประชาชน แต่ถ้าจิตใจไม่มีหลัก ไม่มีธรรมะ ไม่มีคำสอนของศาสนา เป็นเบ้าหล่อหลอมจิตใจ ผู้คนไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือข้าราชการ ก็จะเห็นแก่เนื้อแก่ตัวไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่มีความอายชั่วกลัวบาป ก็จะเบียดเบียนข่มเหงรังแกเอารัดเอาเปรียบ เราก็ลองนึกดูว่า ชาติจะเป็นชาติได้ไหม ประเทศจะเป็นประเทศได้ไหม เมื่อคนไม่มีศาสนาไม่มีศีลไม่มีธรรมค้ำจุนจิตค้ำจุนใจ มีชาติมีศาสนา แต่บางที มีศาสนาก็จริงคนไม่ปฏิบัติตามมันก็มี มีกฎหมายบ้านเมืองไม่ปฏิบัติตามก็มี บางทีก็แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ ความแตกแยกความแตกร้าว บางทีก็เกิดสงครามกลางเมือง ก็จำเป็นอยู่เองว่าต้องมีศูนย์รวม ศูนย์รวมจิตใจดูแลทั้งชาติ ประชาชนข้าราชการศาสนา พระสงฆ์องค์เจ้าบาทหลวงโตอิหม่าม ก็คือพระราชา สถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยเรามีครบ เหมือนธงชาติสามสี สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ หลายๆครั้ง ที่บ้านเมืองเกิดความขัดแย้ง แตกสามัคคี เมื่อเช้าอาตมาพูดถึง เหตุการณ์พฤษภาธมิฬ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อาตมาก็บวชแล้วตอนนั้น ก็ได้รู้ข่าวทราบข่าว มันโหดร้ายมาก สงคราม กลางเมือง เมื่อพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า เรียกผู้นำทั้งสองฝั่ง พลเอกสุจินดาคราประยูร พลตรีจำลองศรีเมือง เข้าเฝ้า เหตุการณ์ทุกอย่างก็หยุดลงทันทีจบลงทันที ในคราวที่ เหตุการณ์คอมมิวนิสต์ ก็ไม่รู้ว่าเกิดมาจากไหน จากรัสเซีย จากจีน ไล่เข้ามา เวียดนาม กัมพูชา ลาว เข้ามาประเทศไทยภาคอีสาน ปักใต้ก็มีภาคเหนือก็มีทุกที่ แต่สุดท้าย เจอกำแพงพระพุทธศาสนาด้วย แล้วก็ความใส่ใจความเมตตา ของในหลวง รัชกาลที่เก้าเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่สิบก็ตามเสด็จบ้าง พระพันปีหลวงก็ตามเสด็จบ้าง พระเทพบ้าง เข้าไปทำความเจริญในส่วนที่ประชาชนยังขาด ความยากจนให้อาชีพให้แหล่งน้ำ เพื่อทำการเกษตร อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ส่งครูเข้าไปตำรวจตระเวนชายแดน ทหารบ้าง ไปอยู่ตามป่าตามเขาตามชายแดน นอกจากป้องกันอันตราย จากการลุกล้ำอธิปไตย ทหารบ้างตำรวจตระเวนชายแดนเหล่านั้นบ้าง ก็สอนหนังสือ ให้ประชาชนอ่านออกเขียนได้ เข้าใจความเป็นจริง ความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีโรงพยาบาลมีหมอ ฟ้าชายสมัยนั้นคือในหลวงรัชกาลที่สิบ ก็ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ในถิ่นทุรกันดาร ประชาชนก็พอมีอยู่มีกินมีความรู้ โรคภัยไข้เจ็บก็ทุเลาเบาบาง คนเป็นโรคเรื้อนสมัยนั้น มันกินนิ้วมือนิ้วเท้านี่เปื่อยขาดไปเลย ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เข้าไปดูแลไปคลุกคลี หลายคนก็ส่ง ทักท้วง กลัวพระองค์จะติดเชื้อ แต่พระองค์ก็ไม่ได้กลัว เข้าไปดูแลเข้าไปให้การ ช่วยเหลือจนกระทั่งโรคเรื้อนเนี่ย มันหายมันหมดไปจากประเทศไทย คอมมิวนิสต์ เพราะได้รับการดูแลได้รับการช่วยเหลือ กลับกลายมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ก็สงบลง แบ่งที่แบ่งทางให้ในถิ่นที่ มันพอมีพื้นที่ เป็นนิคมสร้างตนเองนู่นนั่นนี่ เท่าที่รู้ พระองค์ก็ทรงงานอย่างหนักอย่างที่เรารู้เราเห็น น้ำเน่าน้ำเสียในกรุงเทพเมืองใหญ่ๆ ก็ทรงตรวจสอบ หาวิธีแก้ไข ได้กังหันน้ำชัยพัฒนา เติมออกซิเจนลงในน้ำ น้ำก็ไม่เน่าไม่เสียแล้ว น้ำท่วม น้ำท่วมกรุงเทพ พระองค์ก็หาวิธีแก้ไข สร้างเขื่อน ทางนี้นะบุญหลาย นครนายก ปราการชนอะไรนั่นนะเขื่อนขุนด่าน อะไรนะ เออเขื่อนขุนด่านปราการชน อันนั้นก็กั้นน้ำทางภาคตะวันออก ไม่ให้ไหลท่วมกรุงเทพ ทำแก้มลิง เพื่อเก็บกักน้ำไว้ พระองค์เห็นลิงเวลาที่มันกินผลไม้ มันเอาไปไว้ที่แก้ม เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ที่แก้มแล้วก็คอย เอามาเคี้ยวกินทีหลังค่อยๆระบายระบายกินออกไป โครงการแก้มลิงก็เหมือนกัน เวลาที่น้ำหลากมาอย่างนี้ ก็มีที่รองรับน้ำ ไว้ใช้ในฤดูแล้ง นั่นคือพระปรีชาของพระองค์ความชาญฉลาด เวลาแล้งจริงๆทีนี้ ฝนหลวงฝนเทียม ทั่วโลกก็ยอมรับ ผู้ที่ทำฝนเทียมได้ก่อนใครในโลกก็คือในหลวงของเรา รัชกาลที่เก้าเป็นผู้สร้างฝนเทียมทำฝนเทียม แก้ปัญหาภัยแล้งได้ พระพันปีหลวง ก็เห็นว่ามันมีเขื่อน ถ้าไม่มีฝนมาตกก็จะไม่มีน้ำมาขังในเขื่อน ก็เลยทำโครงการป่ารักน้ำ ชวนประชาชนปลูกป่า ในถิ่นที่เป็นที่หลวงในป่าในเขา ให้มีต้นไม้เกิดขึ้นมา เมื่อมีต้นไม้ต้นไม้ก็ดูดฟ้าดึงฝนเพิ่มออกซิเจนเพิ่มโคมเขียว เป็นทั้งแหล่งอาหารเป็นแหล่งเชื้อเพลิง เป็นแหล่งอาหารด้วยเป็นหยูกเป็นยาด้วย เราจะเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมจิตใจปกเกล้าปกกระหม่อม ให้กับปวงชนชาวไทย เวลาที่เกิดวิกฤตอย่างเวลานี้ สองสามปีที่เราเห็นชัดๆน้ำท่วม ผู้ที่ไปถึงก่อน ก็คือทหารของพระราชา ถุงยังชีพบ้าง การช่วยเหลือให้ทันท่วงที แพทย์บ้าง อาหารบ้าง เรือท้องแบนบ้าง ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ สองสามปีมานี้เราเห็นชัดๆ ส่วนคนดีทั้งหลาย ที่เราต้องลงคะแนนให้ ผันตัวไปเป็นฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ตีกันทะเลาะกันเพราะเลือกรักคนละฝ่าย พวกเหล่านั้นไม่ได้ค่อยช่วยอะไร ผัดข้าวก็ไม่ติดไฟไม่ติดแก๊ส อีกคนหนึ่งก็ไปสร้างภาพเอาเรือมาค้างบนถนน ก็ไปแจกเงินเหมือนกับไปแจกภัยน้ำท่วม แต่เอาเรือมาไว้บนถนนคนแสดงร่วมก็ไปนั่งในเรืออยู่กลางถนน อีกพรรคหนึ่งพรรคเด็กน้อย ก็บอกว่าไม่ต้องช่วยเหลือไปจ้องตา แค่ไปจ้องตาแล้วความทุกข์ความลำบากของประชาชนก็จะหมดไปเอง ถ้าช่วยเหลือจะเป็นบุญคุณ แต่ก็เปิดรับการบริจาคจากประชาชน พระเจ้าแผ่นดินหรือสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่มีวันที่จะทำร้ายประชาชน เหมือนพ่อเหมือนแม่ดูแลลูก เสียสละเพื่อลูก ทำทุกอย่างเพื่อลูก ล่าสุดอย่างโรงพยาบาลพนมดงรัก ที่ถูกอาวุธทางเขมรยิงมา ในหลวงรัชกาลที่สิบ ก็พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ สี่สิบสอง ล้าน เพื่อสร้างอาคารโรงพยาบาลพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ขึ้นมาใหม่ ที่พูดวันนี้เพราะเราระลึกนึกถึงพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า เราจะเห็นพระองค์ทรงงานหนัก ในน้ำก็ลงไปตรวจ ภูเขาก็ลงไปตรวจ ขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดอย ลำบากลำบนอย่างที่เราเห็นในสื่อ บางทีก็ทรงนั่งกับพื้น แสงไฟจากหน้ารถส่องแสงสว่าง ในการตรวจดูแผนที่ ว่าตรงนี้มีที่ราบ มีที่สูง มีที่ลุ่ม น้ำท่วมอย่างไร เวลามันน้อยก็ทรงทำงานแข่งเวลา เพื่อแก้ปัญหาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน นั่น ก็อย่างพูดเมื่อเช้าว่าพระองค์สมัยก่อนตั้งแต่ยังอยู่ต่างประเทศ รถอุบัติเหตุทางรถยนต์กระจกรถนี่ทิ่มเข้าไปที่ลูกตา ตาก็บอดสนิท แต่ก็ใช้สายตาข้างเดียวนั่นแหละ ดูแลประชาชน มาตลอดช่วงอายุ ครองราชย์เจ็ดสิบพรรษา สี่พัน โครงการ วันนี้เราทั้งหลายจึงได้ร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ไม่ว่าจะวัดป่าโนนกุดหล่มเราหรือที่ทั่วไปในประเทศ นะเพื่อ รำลึกนึกถึงพระองค์ทุกคนก็ยังระลึกนึกถึงพระองค์ ก็จงทำความดีนะฝนไล่มาแล้ว ก็คงจะใช้เวลาเท่านี้ ฝากไว้ว่าให้เราทุกคนจงรักกันสามัคคีกัน แล้วก็ทำความดีสุดความสามารถ เราทำความดีเพื่อชีวิตของเรา เพื่อครอบครัวของเรา เพื่อชุมชนของเรา เพื่อประเทศของเรา พระองค์ไม่ได้อะไรหรอก เมื่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์เนี่ย มีความรักมีความสามัคคีอยู่ดีกินดีมีความปลอดภัย นั่นคือพระประสงค์ของพระองค์ มีความรักมีความเมตตาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นั่นก็เหมือนกับพ่อต้องการเห็นลูกรักกันช่วยเหลือกันดูแลกัน ฉะนั้นจึงฝากพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธชาวคริสต์ชาวอิสลามชาวพราหมณ์ฮินดูชาวซิก ฝรั่งมั่งค่าจะเป็น ใครก็ตามเชื้อชาติไหนภาษาไหน ที่มาอยู่ใต้ร่มโพธิสมภาร ก็จงรักกันสามัคคีกันกตัญญูต่อผืนแผ่นดินไทย กตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยที่ให้ร่มให้เงาให้ที่พักพิง ผู้มาอาศัยอพยพมา จากเมืองจีน หนีสงครามมา จนกระทั่งจนกระทั่งมาตั้งหลักได้ร่ำรวยเป็นเจ้าสัวหมื่นล้านแสนล้านตั้งพรรคการเมือง แล้วจะครอบครองประเทศจะไล่พระเจ้าแผ่นดินออกไป จะลบล้างสถาบันมหากษัตริย์จะยึด ขึ้นมาครองเป็นประธานาธิบดีเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านจงรู้ไว้ว่าท่านกำลังเป็นคนอกตัญญูเป็นคนเนรคุณต่อแผ่นดินนี้ ประชาชนไทยเราก็จงเข้าใจ ให้โอกาสไม่ว่ากันถ้าจะกลับตัวกลับใจก็คือพี่คือน้องไม่โกรธไม่เคือง ขอให้รักแผ่นดินไทยรักชาติไทยรักศาสนาในเมืองไทยทุกๆศาสนา ปฏิบัติตามคำสอนเพราะศาสนานั้นสอนให้คนละความเห็นแก่ตัวสอนให้คนรักผู้อื่น สูงสุดรักสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย จงรักภักดีแล้วเราก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเท่านี้ ขออนุโมทนาสาธุ ท้ายที่สุดก็ขอราธนาอ้างอิงอำนาจ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดี ที่มีทั้งหมดทั้งมวลขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญในสัมปรายภพให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระพันปีหลวงในหลวงรัชกาลที่สิบพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ พระสงฆ์นิกรชาวไทยขอน้อมถวายบุญทั้งหมดเป็นพระราชกุศลขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นร่มโพร่มไทรปกเกล้าปกกระหม่อมให้ปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบนานเท่านานขอบุญกุศลเหล่านั้น จงสะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาคุ้มครองเราท่านทั้งหลาย ให้ได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตที่สงบร่มเย็น อายุมั่นขวัญยืนเจริญงอกงามในศีลในธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ